กินข้าวค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาป่าตีนไก่ เราทำเมื่อวานนะคะ ไม่มีกระชาย แต่ว่าใช้ปลากระป๋องง่ายดี ข้างล่างก็จะเป็นเส้นขนมจีน แล้วก็เส้นมาม่า ทำง่ายมากค่ะ ทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ ได้กินเลยอะ่ะ ใช้ปลาก็จะหอมกว่า แต่ว่าปลาสดเราขี้เกียจแงะเนื้อมันนะคะ <laughs> ก็ใช้ปลากระป๋องเลยปั่นรวมกับเครื่องแกงเลยค่ะ น้ำก็จะข้น ถ้ามีกระชายมันก็จะหอมกว่านี้ แต่ว่านี้เราไม่มีก็เอาเท่าที่มีอร่อยเหมือนกัน กินคู่กับผักเคลของเรา ต้นเล็กมากๆ ต้นแบบกำลังขึ้น 2 เดือน คืออร่อยมากทุกคน